สวัสดีครับ จังหวัดลำปางขอเชิญชวนชาวจังหวัดลำปางนะครับ ร่วมสวดมนต์ข้ามปีเฉลิมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับพุทธศักราชใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับ ประทานไฟพระฤกษ์นะครับ จากสมเด็จพระสังฆราชสังฆปรินายกนำไปจุดเทียนมงคลเพื่อให้เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ นะครับ นำไปใช้ในการสวดมนต์ข้ามปีครับณ วัดเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอและวัดใกล้เคียง ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มเป็นต้นไป เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ และเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อให้เกิดความสุขความสงบในจิตใจของพี่น้องประชาชนครับ